Welcome to COJ Podcast. This is Station of Knowledge Sharing. คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend ที่จัดทำโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราโดยไม่ขาดตกบกพร่องกดไลค์กด Follow หรือว่ากด Subscribe หรือติดตามนะครับแล้วแต่ว่าท่านติดตามเราเนี่ยทางช่องทางไหนนะครับสำหรับเรื่องราวที่น่าสนใจที่เราจะนำมาเป็นประเด็นพูดคุยในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของเจ้าของที่ดินที่อยู่ใกล้เคียงติดกันเนี่ยนะครับว่าบางครั้งเนี่ยพอมีที่ดินอยู่ใกล้เคียงหรือติดกันแล้วเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีกรณีที่อาจจะต้องรับภาระหรือว่าแบกรับความรับผิดชอบอะไรบางอย่างอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีการกระทำที่ก่อให้เกิดปัญหาแล้วก็มีเรื่องมีราวจนกระทั่งเป็นคดีความขึ้นมานะครับสำหรับประเด็นปัญหาที่เราจะนำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็จะเป็นกรณีที่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้าของที่ดินที่อยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับไปปิดกั้นท่อระบายน้ำทำพนังกั้นน้ำนะครับรวมถึงการ ถมกลบลำรางที่อยู่ในที่ดินของตัวเองนะครับแล้วมีผลกระทบต่อที่ดินที่อยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความรับผิดหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็วิธีการหรือปัญหาอย่างนี้นะครับมันจะมีการแก้ไขเยียวยาได้อย่างไรได้บ้างนะครับก็จะเป็นประเด็นที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับก็สมมุติว่ามีที่ดินที่อยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับซึ่งที่ดินแปลงที่ว่านะครับเดิมเนี่ยก็เป็นของชื่อนางกุมภาแล้วกันนะครับก็เป็นที่ดินแปลงใหญ่แล้วครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็มีการแบ่งแยกที่ดินออกเป็นส่วนๆนะครับแล้วก็ขายต่อกันมานะครับก็ สรุปสั้นๆง่ายๆนะครับก็จะมีผู้ที่ครอบครองซื้อต่อมานะครับก็ชื่อนายมีนากับนายเมษานะครับแต่สภาพของที่ดิน บริเวณนี้นะครับก็ขออนุญาตให้ข้อเท็จจริงไว้เป็นพื้นฐานก่อนนะครับก็เป็นที่ดินที่อยู่ใกล้ถนนสายบ้านบึงแกลงนะครับโดย แต่เดิมเนี่ยพอเป็นที่ดินแปลงเดียวกันเนี่ยนะครับก็มีการทำถนนผ่ากลางที่นะครับเพื่อว่า จะได้เข้าออกง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สามารถไปเข้าถึงที่ดินที่อยู่ตอนท้ายๆหรือตอนปลายของแปลงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับลักษณะของพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ย ตรงฝั่งที่ติดใต้ถนนบ้านบึงแกลงนะครับก็จะมีการทำท่อระบายน้ำ ลอดใต้ถนนสายบ้านบึงแกลงนี่ออกไปนะครับแล้วไอ้ถนนที่ตัดใหม่นะครับที่อยู่ในบริเวณที่ที่ว่านะครับก็มีการทำท่อระบายน้ำเนี่ย ผ่านบริเวณถนนที่ตัดใหม่ขึ้นในกลางที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย บริเวณก่อนที่จะถึงถนนสายบ้านเมืองแกลงนะครับซึ่งจะเป็นที่ดินของนายเมษาเนี่ยนะครับก็จะมีลำรางอยู่นะครับซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่น้ำเนี่ยก็จะไหลผ่านจากที่ดินแปลงที่ว่านะครับออกไปเข้าสู่ท่อระบายน้ำใต้ถนนสายบ้านเมืองแกลง ก่อนที่จะไปออกสู่คลองสาธารณะต่อไปนะครับซึ่งคลองที่ว่าก็ชื่อคลองชุมสายนะครับซึ่งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีน้ำ ไหลผ่านมาโดยตลอดแล้วถ้าเกิดฝนตกหนักหน่อยนะครับก็จะมีน้ำขังบริเวณที่ของนายเมษาเนี่ยอยู่เป็นระยะระยะนะครับแต่ว่าสภาพเนี่ยก็อาจจะท่วมขังไม่นานนัก พอสักระยะหนึ่งเนี่ยน้ำก็จะระบายออกไปได้นะครับเพียงแต่ว่าบังเอิญว่าท่อระบายน้ำตรงนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ท่อใหญ่นักก็ใช้เวลาบ้างในการที่ระบายนะครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยมันเกิดเหตุขึ้นมานะครับก็นายเมษาก็อ้างว่าไอ้น้ำที่มันระบายมาตอนหลังๆเนี่ยนะครับมันมีทั้งเศษไม้มีทั้ง ยาฆ่าแมลงนะครับที่ไหลมากับกระแสน้ำเนี่ยมันทำให้ ต้นไม้แล้วก็ปลาที่อยู่ในบริเวณของที่ดินนายเมษาเนี่ยเสียหายตายนะครับ นายเมษาก็เลยจัดการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแหละครับ ก็ไป ปิดกั้นท่อระบายน้ำที่อยู่ในเขตที่ดินตัวเองนะครับแล้วก็ทำพนังกั้นน้ำด้วยนะครับกั้นน้ำที่ไหลมาแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็มีการถมกลบลำรางที่อยู่ในที่ดินของตัวเองด้วยนะครับซึ่งผลที่เกิดขึ้นนะครับพอมันมีการปิดกั้นท่อระบายน้ำมีการถมลำรางมีการทำพนังกั้นน้ำก็โดยสภาพแล้วครับ น้ำก็ไหลมา ไม่ได้ถูกไหมครับก็เป็นเหตุให้น้ำเนี่ยท่วมขังที่ดินที่อยู่เหนือขึ้นไปนะครับซึ่งก็รวมที่ดินของนาย มีนาด้วยนะครับก็เป็นเหตุแหละครับทำให้ต้นไม้แล้วก็ข้าวของที่อยู่ในบริเวณของที่ดินนายมีนารวมถึงปลาที่เลี้ยงไว้ด้วยเนี่ยก็เสียหายแล้วก็ตายนะครับก็เป็นเหตุของคดีความที่เกิดขึ้นนะครับนายมีนาก็เลยมาฟ้องนายเมษาขอให้แก้ไขปรับปรุงสภาพที่ดินเนี่ยให้กลับคืนสู่ สภาพเหมือนเดิมนะครับงั้นในปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่นายเมษาทำนะครับไม่ว่าจะเป็นการถมลำรางการทำพนังกั้นน้ำก็แล้วแต่รวมถึงการปิดท่อระบายน้ำเนี่ยนายเมษาทำในบริเวณพื้นที่ของตัวเองทั้งสิ้นเนี่ยนะครับไม่ได้ก้าวล่วงไปทำในที่ดินคนอื่นงั้นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าการกระทำลักษณะอย่างนี้นะครับแม้ว่าจะทำในที่ดินของตัวเองเนี่ยนะครับแต่การใช้สิทธิ์ที่ว่าเนี่ยมันจะสามารถทำได้หรือไม่หรือทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับกรณีลักษณะอย่างนี้นะที่เกิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็มีกฎหมายกำหนดไว้เหมือนกันนะครับในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 1339 นะครับก็บอกว่าเจ้าของที่ดินที่อยู่ต่ำกว่าเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับน้ำที่ไหลมาจากที่ดินที่สูงกว่าตามธรรมดาหรือธรรมชาติเนี่ยมาสู่ที่ดินของตนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามหลักของ ธรรมชาติถูกไหมครับน้ำเนี่ยมันก็ย่อมไหลจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำนะครับเพราะฉะนั้นการที่น้ำมันไหลมาลักษณะนี้ กฎหมายเองก็บัญญัติรองรับตามหลักการที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติแล้วครับว่าพอน้ำมันไหลมาจากที่สูงเนี่ยส่วนเจ้าของที่ดินที่อยู่ต่ำกว่าก็ต้องยอมรับน้ำที่ไหลมาเนี่ยโดยปกติธรรมดาด้วยเหมือนกันนะครับอีกกรณีหนึ่งครับในมาตรา 1340 ก็พูดถึงการระบายน้ำไว้ด้วยเหมือนกันนะครับว่ากรณีที่น้ำมันมีการไหลจากที่ดินที่สูงกว่าเนี่ย ไปยังที่ดินที่ต่ำกว่าอยู่แล้วก่อนที่จะมีการระบายนะครับ งั้น แม้ว่าจะมีการระบายน้ำมาบ้างนะครับเจ้าของที่ดินที่อยู่ต่ำกว่าเนี่ยก็ต้องยอมรับน้ำที่ระบายมาในลักษณะนี้เช่นกันนะครับถ้าเกิดก่อนหน้าที่จะมีการระบายออกมาเนี่ยน้ำก็ไหลผ่านมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ยอมให้มีการระบายหรือว่าไม่ยอมให้น้ำมันไหลมา มันก็ฝืนธรรมชาติถูกไหมครับและทำให้เกิดน้ำท่วมขังนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ครับพอเอามาปรับกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นระหว่างที่ดินของนายมีนากับนายเมษาเนี่ยนะครับท่านก็จะเห็นได้ว่าโดยลักษณะของพื้นที่ข้อเท็จจริงที่เราพูดกันเมื่อสักครู่ถูกไหมครับมันก็มีท่อระบายน้ำที่อยู่ ตรงถนนที่ตัดผ่านบริเวณที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไหลผ่านไปตรงลำรางซึ่งก็โดยสภาพของมันก็เป็นทางที่น้ำไหลผ่านอยู่แล้วนะครับ เพื่อไปออกสู่ท่อระบายน้ำที่อยู่ใต้ถนนสายบ้านบึงแกลงก่อนที่ไปออกทางคลองชุมสาร เพราะลักษณะของการไหลอย่างนี้นะครับ มันก็เป็นการไหลของน้ำตามปกติธรรมดาตามธรรมชาติอยู่แล้วงั้นมันก็เป็นหน้าที่ของนายเมษาแล้วครับที่เป็นเจ้าของที่ดินที่อยู่ต่ำกว่านะครับต้องยอมรับน้ำที่ไหลมาตามธรรมดาที่มีการไหลตามธรรมชาติออกมานะครับ แม้ว่าบางครั้งหรือบางช่วงเวลาเนี่ยอาจจะระบายช้าบ้างทำให้เกิดน้ำท่วมขังบ้างนะครับแต่ก็เป็นสภาพปกติพื้นของพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุอย่างนี้นะครับตามที่กฎหมายกำหนดไว้ในมาตรา 1339 กับ 1340 ที่ว่าการที่นายเมษาไปทำการที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาก็คือทำพนังกั้นน้ำ ถมลำรางที่อยู่ในที่ดินตัวเองรวมถึงปิดกั้นท่อระบายน้ำนะครับแม้ว่าทั้งหมดเหล่านี้ มันจะทำในที่ดินตัวเองนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์ ของเจ้าของที่ดินที่มีแต่ทำให้เกิดความเสียหายกับเจ้าของที่ดินข้างเคียงนะครับมันก็ถือเป็นการทำละเมิดลักษณะหนึ่งด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมี ความเสียหาย มีการทำละเมิดเกิดขึ้นนะครับวิธีการเยียวยาก็คือว่าก็คงต้องให้ นายเมษา ที่เป็นคนกระทำการต่างๆเหล่านี้นะครับปรับสภาพที่ดินให้กลับสู่สภาพเหมือนเดิมนะครับพนังที่กั้นไว้ก็คงต้องรื้อออกมาไอ้ท่อระบายน้ำที่ปิดก็ ทำให้มันเปิดออกมานะครับลำรางก็ต้องไปขุดทำให้อยู่ในสภาพ มีลักษณะของลำรางที่น้ำมันไหลผ่านออกไปได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็คงจะพอสรุปได้นะครับว่า ในกรณีที่น้ำมันไหลตามธรรมดาจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำนะครับรวมถึงมีการระบายน้ำ ที่เป็นการระบายน้ำตามธรรมดาจากที่สูงไปที่ต่ำนะครับเจ้าของที่ดิน ที่อยู่พื้นที่ต่ำนะครับก็ต้องยอมรับน้ำที่มันไหลมาตามธรรมดาเหล่านี้นะครับไม่ได้เกิดจากการสูบอะไรเป็นพิเศษนะครับให้มันไหลผ่านไปด้วยนะครับถ้าไปทำอะไรที่มันปิดกั้น ขัดกับ สิ่งที่มันไหลมาตามธรรมชาติเหล่านี้นะครับก็คงต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงก็มีหน้าที่ต้อง ปรับสภาพพื้นที่ดินเนี่ยให้กลับสู่สภาพเดิมด้วยเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการค้นดูรายละเอียดข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับ ดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 660/2564 ครับก็เป็นอันครบถ้วนครับสำหรับสาระดีๆจากรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับอย่าลืมอีกเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราโดยไม่ขาดตกบกพร่อง กดไลค์กด Follow หรือว่ากด Subscribe หรือติดตามนะครับแล้วแต่ว่าท่านติดตามเราเนี่ยทางช่องทางไหนนะครับอย่าลืมกลับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับเราคงจะพยายามสรรหาสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกา มานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านเช่นเคยนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ